ไม่เมาไม่ต้องกลับวันเนี้ย
เอาชนหน่อยมาชนหน่อยมา
เอาชน
อ่า เสียงดีดนตรีเพราะว่ะ
ครับแม่
มาชิมหน่อย
ได้ครับได้ครับงั้นเดี๋ยวผมกลับเลยครับ
โอ้โหรีบไปไหนวะ
เฮ้ยนี่เพิ่งสองทุ่มเองนะ
อืมก็ได้เวลาแม่แล้วอ่ะ
โอ้แม่งเพิ่งจะเจอกันแป๊บเดียวเองนี่มึงเห็นแม่งดีกว่าเพื่อนเหรอ
เฮ้ยแม่มึงอยู่บ้านทุกวันแต่พวกกูเนี่ยนานๆจะได้มาเจอทีมึงอยู่กับพวกกูก่อนไม่ได้เหรอ
อืมนั่นดิปีเตอร์
ก็กูให้เวลาพวกมึงแล้วแต่ตอนนี้เวลาแม่แล้วไง
อืม
ไอ้ห่าเอ้ยแม่งลูกแง่ตลอดเลยมึงก็ให้เงินแม่มึงใช้ไม่ใช่ไงวะ
เฮ้ยเพื่อนมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรอกนะเว้ย แต่ว่าผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งที่เขารอคอยกูอยู่เนี่ย กูว่าเวลามีค่าเขามากกว่านะ ยังไงอย่าลืมโทรหาแม่บ้างนะเว้ยพวกมึงอะ ผมไปละ
ฮัลโหลแม่ ทำอะไรอยู่อ่ะ อืมอืม เดี๋ยวกลับไปกินข้าวด้วยนะแม่ ครับแม่